สวัสดีครับแฟนๆชาวซูเปอร์สไตร์นะครับวันนี้ได้เวลาทัศนฟุตบอลกับเอ็มธเนศอย่าลืมนะครับรักใครชอบใครมีเชียร์อยู่ในใจแล้วถ้าตรงกันก็สมัครสมาชิกใหม่กันได้เลยที่แอดสียอดกุมารนะครับไปที่เซเรียบีครับปาเลโมเจอกับฟอจจาอันดับหนึ่งเจอกับอันดับที่สิบห้านะครับปาเลโมเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขอแค่ชนะ ปาเลโมก็ยิ้มแล้วนะครับฟอร์มของปาเลโมนะฮะในช่วงฤดูกาลครึ่งฤดูกาลแรกก็บุกไปเอาชนะฟอจจาได้หนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งนะครับและฟอร์มช่วงหลังปาเลโมมี drop ลงนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนัดหลังสุดต่อซาลานิตาน่าแล้วก็เครโมเนเซ่นะครับขณะที่เล่นในบ้านตัวเองชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับขณะที่ฟอจจาเองนะครับห้านัดหลังสุดแพ้สามชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเกมนอกบ้านชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกเกมด้วยกันนะครับซึ่งดูตามแฮนดิแคปแล้วเนี่ยขอแค่ชนะอันดับก็เป็นต่อเป็นจ่าฝูงแม้ว่าจะฟอร์ม drop ลงมาก็ตามอาจจะทำให้แฮนดิแคปดูไม่ไม่ยากจนเกินไปนะครับแต่ถ้าดูตามรูปการแล้ววันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับทีมนะครับเพราะว่ายังไงซะวันนี้ได้เล่นในถิ่นขณะที่ทีมอย่างฟอตใจเองนะครับผลงานไม่ดีเล่นนอกบ้านแพ้สามจากสี่เกมท้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่เชียร์ปาเลโมดีกว่านะครับไปต่อที่เกาโชเซเรียนะครับกายารีเจอกับอาตาลันตาวันนี้ทีมเยือนอาตาลันตาเป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับอาตาลันตาอยู่ในอันดับเจ็ดของเซเรียนะครับยี่สิบเอ็ดนัดชนะเก้าเสมอห้าแพ้เจ็ดแล้วก็เกมนี้ความน่าสนใจก็คือทางฝั่งของอาตาลันตานะครับทีมเยือนเนี่ยชนะนอกบ้านชนะห้าเสมอสองแล้วก็แพ้สี่นะครับเกมนอกบ้านถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับยิงได้ถึงยี่สิบเก้าลูกนะครับเสียไปยี่สิบประตูเกมรุกของอาตาลันตาเฉียบคมจริงๆนะครับเจอกับทางฝั่งของกายารีนะครับกายารีตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสี่นะครับก็ชนะสี่เสมอเก้าแพ้แปด หนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าส่วนเยอะเลยนะครับในถิ่นเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะสามแล้วก็เสมอหกก็ยิงได้สิบสองเสียเก้านะครับแน่นอนนะฮะ คู่นี้เจอกันมาสองนัดแล้วในซีซั่นนี้นะครับเป็นกายารีบุกเอาชนะอาตาลันตาได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ทางอาตาลันตาก็บุกไปเอาชนะกายารีในโคปาอิตาเลียได้ สองศูนย์ ด้วยกันวันนี้จะเป็นเกมตัดสินว่าใครจะเจ๋งกว่ากันในซีซั่นนี้นะครับซึ่งฟอร์มของกายารีไม่ดีเลยฮะในช่วงหลังไม่ชนะใครมาสี่เกมแพ้ไปถึงสามเกมนะครับแพ้ซัสซัวโลอาตาลันตาและอูดิเนเซ่และมีเสมอกับเอมโปลี สองสอง ซึ่งต้องยอมรับครับว่าผลิตสกอร์ยากจริงๆขณะที่ทีมเยือนผิดกันเลยนะครับอาตาลันตาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับยิงประตูแบบถล่มทลายนะครับชนะยูเวนตุส สามศูนย์ ในโคปาอิตาเลียเสมอโรม่า สามสาม ชนะ Frosinone ห้าศูนย์ ชนะกายารี สองศูนย์ ชนะซัสซัวโล หกสอง ด้วยกันนี่คือสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะชี้ชัดก็คือว่า ทีมอย่างกายารี่มีดีในการเล่นในบ้านครับเพราะว่าตลอดการเล่นในซีซั่นนี้ในบ้านของกายารี่ที่แพ้เกมเดียวเนี่ยแพ้ในซีเรียแพ้ต่อนาโปลีนะครับแค่ลูกเดียวเท่านั้นนอกนั้นเสมอแล้วก็ชนะจะมีแพ้ก็บอลถ้วยกับอตาลันตานี่แหละ ศูนย์สอง นะครับขณะที่อตาลันตาเองเกมยืนก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยด้วยแฮนดิแคปนะครับให้อตาลันตาขอแค่ชนะก็จริงนะครับแต่ผมชี้ไปที่ว่าการที่กายารี่เคยบุกไปเอาชนะได้และแพ้ยากในบ้านผมเลือกเชียร์กายารี่ลุ้นเสมอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและดีไม่ดีอาจจะมีพลิกชนะได้เหมือนกันเพราะว่าอตาลันตาฟอร์มดีเกินไปแล้วนะนะฮะปิดท้ายด้วยทีมกาโชทีมลาลิกาสเปนกับราโยบาเยกาโนเจอกับเลกาเนสอันดับสิบแปดเจอกับอันดับที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งราโยบาเยกาโนเจ้าถิ่น อันดับเป็นรองแต่เป็นต่อปปนะครับก็ช่วงต้นซีซั่นครับราโยบาเยกาโนชนะแพ้เลกาเนสมา ศูนย์หนึ่ง นะครับก็เจอกันมาสองเกมอีกหนึ่งเกมเลกาเนสเสมอกับรอโยบาเยกาโน สองสอง นะครับซึ่งห้านัดหลังสุดรอโยบาเยกาโนเก็บชัยชนะได้ถึงสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดชนะอาราเบสมา หนึ่งศูนย์ ขณะที่เลกาเนสห้านัดหลังสุดชนะได้เกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามแล้วก็เสมอเอบาล่าสุดสองประตูต่อสองนะครับแฮนดิแคปให้ราโยบาเยกาโนต่อปอปอแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะฟอร์มยอดเยี่ยมมากขณะที่เกมนอกบ้านของเลกาเนสแพ้เละเทะแล้วก็แพ้รวดมาถึงสามเกมติดต่อกันเลือกเชียร์เจ้าบ้านไว้ปลอดภัยมากกว่าราโยบาเยกาโนจะชนะได้ครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเชียร์ราโยบาเยกาโนเชียร์ ปาเลโมและก็เชียร์กายารีขอให้ทุกคนโชคดีสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับสวัสดีครับ